สวัสดีค่ะครัวแคมป์บ้านๆมีเมนูมาฝากทุกท่านนะคะสำหรับเมนูวันนี้นะคะไก่หลงดงค่ะจะเป็นกับแกล้มหรือว่าจะทานกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยเช่นกันนะคะมีรสชาติที่จัดจ้านนะคะเดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อมกันเลยค่ะ ส่วนวัตถุดิบของเราวันนี้นะคะเราใช้สะโพกติดน่องนะคะประมาณสามน่องนะคะห้าร้อยกรัมค่ะส่วนเครื่องแกงนะคะเราจะโขลกเองนะคะวันนี้เราก็ใช้พริกแห้งนะคะ ประมาณ สามสิบ เม็ดค่ะความเผ็ดตามต้องการนะคะใครต้องการเผ็ดมากใส่มากใครต้องการเผ็ดน้อยใส่น้อยนะคะหอมแดงนะคะประมาณแปดหัวนะคะ ตะไคร้สามต้นค่ะ กระเทียมประมาณแปดกลีบนะคะ ข่าอ่อนนะคะหนึ่งแง่งเล็กๆนะคะใบมะกรูดหั่นฝอยแบบนี้ประมาณสองใบนะคะเกลือแกงค่ะหนึ่งช้อนชานะคะ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีผงนัวนะคะครึ่งช้อนชาค่ะผงปรุงรสนะคะหนึ่งช้อนชาค่ะน้ำปลาสองช้อนโต๊ะนะคะ เราจะเพิ่มลูกโดดด้วยพริกเขียวจินดาพริกแดงจินดานะคะ ประมาณยี่สิบเม็ดนะคะตะไคร้ซอยนะคะหนึ่งต้นค่ะข่าอ่อนซอยหนึ่งแง่งนะคะใบมะกรูดฉีก สี่ถึงห้า ใบค่ะเพิ่มรสจัดจ้านให้กับไก่หลงดงของเรานะคะเพิ่มรสร้อนแรงด้วยใบกะเพรานะคะประมาณหนึ่งกำมือค่ะเดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะให้เรามาเตรียมไก่ก่อนนะคะหั่นไก่เป็นชิ้นพอดีคำเลยค่ะเราจะใช้ทั้งเนื้อและกระดูกเลยนะคะ หรือใครจะใช้ไก่เป็นตัวก็ได้เช่นกันค่ะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ได้เลยนะคะ เราก็จะได้ไก่ประมาณนี้นะคะ พักเอาไว้ได้เลยค่ะ ในส่วนของใบมะกรูดนะคะ ให้เรามาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆเอาเฉพาะใบนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ส่วนพริกแดงกับพริกเขียวนะคะ ใครจะใส่ทั้งเม็ดเลยก็ได้เช่นกันค่ะ หรือว่าจะหั่นแว่นเป็นชิ้นเล็กๆเป็นริ้วๆแบบนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ จะใช้พริกชี้ฟ้าก็ได้เช่นกันนะคะ จะเพิ่มสีสันและก็เพิ่มรสชาติให้กับไก่หลงดงของเรารสชาติจัดจ้านยิ่งขึ้นค่ะในส่วนของพริกเขียวก็เช่นกันนะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนใครที่ไม่ทานเผ็ดก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่ลดปริมาณลงได้เลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือโขลกพริกแกงกันเลยนะคะ ใส่พริกลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือแกงนะคะ กระเทียมค่ะ ตะไคร้นะคะ ข่าอ่อนค่ะ ตามด้วยหอมแดงนะคะ โขลกให้ละเอียดเลยค่ะจากนั้นตามด้วยใบมะกรูดหรือผิวมะกรูดก็ได้เช่นกันนะคะ ใส่ลงไปโขลกเลยค่ะ จะเพิ่มความหอมนะคะ โขลกพอบุบๆประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้ว ใส่น้ำมันลงไปประมาณสามช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันเริ่มร้อนนะคะ ให้เราใส่พริกแกงที่เราโขลกเอาไว้นะคะ ลงไปผัดเลยค่ะ ผัดให้ส่งกลิ่นหอมเลยนะคะ เนี่ยค่ะเริ่มส่งกลิ่นหอมให้เราใส่น้ำล้างครกลงไปได้เลยนะคะ ให้พริกแกงเราขลุกขลิกค่ะผัดต่อไปค่ะ ผัดให้พริกแกงที่เราโขลกไว้ส่งกลิ่นหอมแล้วก็เหลืองแบบนี้เลยนะคะเวลาที่เราผัดเสร็จแล้วสีของ ไก่หลงดงของเราจะสีน่าทานมากๆค่ะ ได้ที่ประมาณนี้นะคะ ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ เร่งไฟแรงได้เลยนะคะ ผัดไก่ให้เข้ากันกับพริกแกงค่ะ ผัดจนกว่าไก่ของเราจะไม่มีเลือดนะคะ ตึงๆเลยค่ะ ให้ผิวด้านนอกไก่ตึงๆนะคะ เนี่ยค่ะ ให้สังเกตว่าไก่เราเริ่มตึงแล้วนะคะ ให้เราเติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ เติมให้เสมอตัวไก่เลยนะคะ นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ให้เราตุ๋นไปเรื่อยๆด้วยไฟกลางนะคะ รอให้น้ำงวดลงนะคะ ระหว่างที่เรารอน้ำงวดนะคะ ให้เราปรุงรสชาติเลยค่ะ ผงปรุงรสนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ผงนัวนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ น้ำปลานะคะ ใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะก่อน เพราะเมื่อกี้เราใส่ เกลือแกงไปในพริกแกงนะคะ เนี่ยค่ะ ผ่านไปประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ น้ำแกงของเราก็งวดลงแล้วนะคะ ไก่หลงดงจะมีน้ำแกงขลุกขลิกนะคะ หากใครชอบน้ำแกงเยอะๆหน่อยเอาไว้ราดข้าว ก็สามารถเพิ่มน้ำแกง เพิ่มน้ำลงไปแล้วก็ปรุงรสชาติใหม่ได้เลยนะคะ ส่วนครัวแคมป์บ้านๆจะผัดให้น้ำขลุกขลิกประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราชิมรสชาติกันเลยค่ะ ให้เราเติมน้ำปลาได้เลยนะคะ เมื่อกี้เราใช้สองช้อนโต๊ะนะคะ ไก่ของเราก็สุกพอดีนะคะ เมื่อน้ำแห้งขลุกขลิกประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ให้เราเติมลูกโดดลงไปได้เลยค่ะ พริกเขียวพริกแดงนะคะ ที่เราซอยเอาไว้ ตะไคร้ซอยค่ะ ตามด้วยข่าอ่อนซอยนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดฉีกค่ะ ผัดส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็จะได้เมนูไก่หลงดงที่น่าทานมากๆ จะเป็นทั้งกับแกล้ม แล้วก็ทานกับข้าวสวยร้อนๆก็ได้เช่นกันนะคะ หากใครชอบเมนูนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆของครัวแคมป์บ้านๆนะคะ เพิ่มใบกะเพราเพื่อเพิ่มรสร้อนแรงให้กับไก่หลงดงของเรานะคะ รสชาติจะได้จัดจ้านและส่งกลิ่นหอมยิ่งขึ้นค่ะ ใบกะเพราสลดปิดเตาได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตักเสิร์ฟจะเสิร์ฟคู่กับข้าวสวยร้อนๆ หรือจะเสิร์ฟเป็นกับแกล้มก็ได้นะคะ นะคะ รสชาติสีสันน่าทานมากๆนะคะ ตักเสิร์ฟพร้อมกันเลยค่ะ ตักเสิร์ฟคู่กับข้าวสวยร้อนๆ หรือจะทานเป็นกับแกล้มก็ได้เช่นกันค่ะ ส่วนวัตถุดิบและอัตราส่วนนะคะ เราก็จะแนบไว้ท้ายคลิปเช่นเคยนะคะ นะคะ น่าทานมากๆค่ะ สำหรับเมนูนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ เจอกันเมนูถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ